สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้แอดจะพาไปชมแปลงผักบุ้งนะคะ ซึ่งผักบุ้งก็เป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นแปลงผักบุ้งนะคะ แปลงผักบุ้งที่เขาปลูกเอาเมล็ดไปขายนะคะนะ เดี๋ยวเพื่อนๆบางพื้นที่อาจจะปลูกกันแต่บางพื้นที่ก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ก็ แอดก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสำหรับ ผักบุ้งนะคะเขาเรียกว่าการทำนาผักบุ้งนะเป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่ง ซึ่ง ไม่ควรจะมองข้ามนะคะชาวนาไม่ควรจะมองข้ามนะคะ ซึ่งบ้านนี้แถวนี้นะคะ นอกจากการทำนาแล้วนะคะ ก็มีพื้นที่เหลือ เขาก็จะทำนาผักบุ้งด้วยนะคะ การทำนาผักบุ้งก็เหมือนกับการทำนาข้าวนะคะ มีการดำมีการตกกล้า มีการดำนะคะ อันนี้ก็ แปลงนี้นะคะ จะปลูกได้ ค่ะอันนี้เป็นผักบุ้งนะคะ ซึ่งเรา เกษตรกรได้ปลูกประมาณ3 เดือนนะคะ เพื่อนๆ3 เดือนเห็นไหมมีทั้งดอกทั้งลูกนะคะ เป็นลูก แบบนี้ก็ถึงเวลาที่จะได้แล้วนะคะ เพื่อนๆ เป็นผักบุ้งพันธุ์ขาวนะคะ ผักบุ้งพันธุ์ขาวเนี่ยราคาจะแพง กิโลละขั้นต่ำ50 บาทนะคะ ถ้าเป็นผักบุ้งพันธุ์เขียวเนี่ย กิโลละ42นะคะ ขายเมล็ด ปลูกผักบุ้งขายเมล็ดนะคะเพื่อนๆ ดอกก็จะเป็นสีขาวประมาณนี้ อันนี้ลูกของผักบุ้งนะคะ พาเพื่อนๆมาชม ตรงนั้นเลย ดอกสวยมากเลยนะคะ จะปลูกตั้งแต่เดือนตุลาคมนะคะ ตุลาพฤศจิกาธันวามกรา นะคะ ก็จะได้ประมาณ3 เดือนกว่าๆก็ จะเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะคะนะผักบุ้งเราก็เริ่มเป็นดอก พอเป็นดอกแล้วก็ นะคะ เป็นดอกแล้วก็จะมีฝักนะคะ ตอนนี้อันนี้ยังไม่แก่นะคะ อันนี้นะคะ เขาจะปลูกขายเมล็ดผักบุ้งค่ะสำหรับการทำนาผักบุ้งนะคะก็จะลงทุนถ้าเทียบกับการทำนาข้าวแล้วนะคะ ก็จะลงทุนต่ำกว่าข้าวนะคะสำหรับราคาการขายเนี่ยเขาจะซื้อเมล็ดนะคะ ขายเมล็ดผักบุ้งตัวเนี้ยนะคะ ต้องเอาไปสีเหมือนสีถั่วสีข้าวนะคะ กิโลประกันน่ะราคาประกันก็คือกิโลละไม่ต่ำกว่า50 บาทนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นรายได้ที่ดีให้กับเกษตรกรเลยนะคะนะนอกจากเราจะทำนาแล้ว เราก็ยังแบ่งพื้นที่มาทำนาผักบุ้งด้วยสำหรับน้ำนะคะ น้ำเนี่ยไม่ต้องการน้ำมากนะผักบุ้งนะ ยิ่งน้ำมากเนี่ยมันจะไม่โตนะคะ คือตอนนี้ไม่มีน้ำเลยนะตอนนี้ก็ใกล้จะเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะคะ เพื่อนๆนะคะ กิโลกรัมละไม่ต่ำกว่า50 บาท ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวนึงที่น่าสนใจเลยนะคะนะแถวบ้านแอดเนี่ยก็จะมีทั้งทำนาข้าว มีทั้งทำนาผักบุ้ง มีทั้งทำนามะม่วงนะคะ เอ้ยไม่ใช่ทำสวนมะม่วงนะคะ เพื่อนๆขอโทษทีนะคะทำหลายๆอย่างรวมกันนะคะ ถ้าเราไม่ได้อย่างหนึ่งเราก็ได้อีกอย่างหนึ่งนะคะทำนาผักบุ้งนี่จุดที่เสี่ยงที่สุดก็คือเวลาเราแห้งเวลาเราจะสีเนี่ย ถ้าฝนตกลงมาก็ไม่ได้อยู่เหมือนกันเจ๊งเลยนะคะเมล็ดเน่าเลย แต่ถ้าไม่มีฝนนี่ก็ถือว่าโชคดีเลยนะคะนะถ้าไม่มีฝนถ้าเราได้แล้วทำให้มันแห้งก่อน ตากให้แห้งแล้วค่อยไปสีเหมือนสีถั่วนะคะ เหมือนสีข้าว แปลงนี้ดอกสวยเลยนะคะนะก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งซึ่งไม่ควรจะมองข้าม